ดีจ้า สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ พี่นัทอยู่ร้านลูกชิ้นนะคะ ซื้อลูกชิ้นให้พี่เพชรกินน้ำท่วม หนูกินเจอยู่เด้อแม่เนี่ย <laughs> เป็นไงแม่ เราจะรอดกันไหม
ไม่แน่ไม่แน่
ฮะ
ไม่แน่หรอก
ไม่แน่เหรอ <laughs> ไม่แน่
เราอยู่กับน้ำอยู่แล้ว
เอ้ยแม่นี่อีหยังอะรถใครเนี่ย สีแดงๆเนี่ยว่าจะถาม
รถปั่นเฟียงปั่นฟางนั่นแหละ
อ๋อ
รถอัดฟางอ่ะ
อ๋อ รถอัดฟางมาจอดไว้เนี่ยนะ
จ้าจ้าของน้องสาวนี่แหละ
อ๋อ <laughs> เมื่อวานมายังไม่ถึงขนาดนี้ ป๊าด
น้ำมันขึ้นเร็ว
โอ้โห เหลืออีกแค่คืบเดียวถึงถนน ในวัดก็ไปกันหมดแล้วใช่ไหม
บ้านไผ่นั่นแหละมันอยู่ต่ำมันก็อาจจะท่วมเร็วนะ
เหรอ บ้านหนูว่าโดนล้อมไปหมดแล้ว
เนี่ย
แต่หนูถมดินอยู่ว่าเป็นอย่าง กระไดก็บ่เห็นกระไดแล้ว มิดซีรี หมด อะไรมันลอยมากับน้ำเนี่ยแม่
มันก็ทุกอย่างนั่นแหละมันมากับน้ำ
อย่างมันน่ะ
บ้านท่วมหรือยัง
เปลือก ฮะ
บ้านท่วมหรือยัง
สวัสดีบ้านท่วมหรือยังลุง
เออ
ยังแค่ปิ่มปิ่มยังบ่ถึงยังบ่ถึง
ยังเหรอ
มันแค่ปิ่มปิ่ม มันแค่ปิ่มปิ่มอย่าไปให้มันท่วมเลย ให้มันแค่ปิ่มปิ่มก็พอแล้ว อันนี้แหละอีกหน่อยนึงก็ถึงลุงแล้วเนี่ยลุง
แมน
จะขายของได้ปะล่ะ
ขายไม่ได้ก็
ยศ
ปิดแล้ว
มันเคยขึ้นมาถึงบนนี้ไหมอะ
โอ้ยถนนนี้พายเรือเลย
ฮะ
ถนนนี่เขาพายเรือเลยเนี่ย
ถนนพายเรือ
ถนนนี่พายเรือเลยเหรอ
พูดน่ะกั้นน้ำพูดน่ะ
โอ้โห
คือแผงปูนน่ะ
นู่นน่ะเหรอที่พ่อกั้นไว้เนี่ย
แมน
แต่บ้านพ่อไม่ท่วมหรอกสูงขนาดนั้น เออ แต่ว่าไอ้ลงมาเนี่ยน้ำท่วม
แมน
ไอ้นั่นบ้านดีดขึ้นทำใหม่ใช่ไหม
ไหนใช่
เออ
เดี๋ยวขึ้นทำใหม่
เพราะว่าถ้าเป็นบ้านเก่าๆมันก็จะเตี้ยอย่างนี้เนาะ
เออ
ตรงนี้ก็ไม่เหลือสิ ใช่ไหม
ใช่
ก็เหลือ ที่เธอ ที่ใครเขาล่ะนี่
ในตลาดแตกจนเพิ่นเบิ่งน้ำเลย
นู่นเขามาดูน้ำแตกแซงแซวกันนู่นเนี่ย
เออ
หัวเราะกันคิกคิกคักคักนั่น พ่ออะไรมันลอยมากับน้ำเนี่ย หนูน่ะพยายามเล็งอยู่เนี่ย ฟองเหรอ
ห้องมันบ่ห้องฟองน้ำมันแหละ
ปวกมันที่จะปวกมัน
อยู่เต็มปวก
สงสัยดินมันจะพังมันจะ ดินพังลงไปแล้วมันก็เป็นฟองเป็นปวกมาอย่างนั้น
ฮะ
แต่ว่า
แหละเนาะ
เหรอ
น้าฝ่ายว่าเขาว่านี่เปิดได้ตอนแล้วเอาบายบาย
ถ้าทำเขื่อนไว้นี่ไม่ได้กั้นน้ำเลยเนาะ
บ่ได้แล้วน้ำมันมาแต่เขื่อนอุบลรัตน์
เออ
มันเขียนนี้ไม่ได้กั้นน้ำอันนี้เขาทำเพราะว่าเขาไม่ให้
ตะลิงมันฟังโอ้ยป่าใหญ่
ที่ต่ำเรา
โอ้
ลงไปอีก
ปลาใหญ่
ว้าตัวปลาตัวใหญ่ๆมันน่ะ
แล้วเราจะจับมันไงอะ
ว้ายมันเอาได้ที่น้ำมันไหลก็เอาที่ไปจับมันได้
เอาไอ้นั่นมาใส่มันอะไรนะ
เบ็ดต้นต้อง
บอ
ลองเป้า
ไอกระชังพี่เพชรทำไว้ เดี๋ยวพี่เพชรมาใส่ไว้แถวนี้ก็ได้เนาะ แม่ เอากระชังมาใส่ไว้แถวนี้ได้ไหมเนี่ย มันจะมาหลงกลให้เราว่าหล่ะปลาเนี่ย ไป โอ้ หนูว่าบ่ายๆมันก็จะขึ้นเยอะกว่านี้อีกนะ ช่วงเช้ายังขนาดนี้เนาะ
เออ
ถ้าช่วงบ่ายๆเย็นๆมาเดี๋ยวจะแวะมาดูอีกที
ใช่
เป็นยังไง ในวัดก็ย้ายออกไปอยู่ข้างนอกกันหมดแล้วอ่ะ เจอพระอาจารย์ ไปอยู่ข้างนอก
เออวัดป่า
วัดป่าพระอาจารย์วัดป่า
วัดป่าอยู่ไม่ได้แล้วน้ำท่วม
พระอาจารย์บอกอยู่ไม่ได้แล้วโยมถามเอ้าพระอาจารย์ไปอยู่บ้านใครนะบ้านตรงเนี้ยเพื่อนให้อยู่
ที่ไหน
บ้านฝั่งนู้นน่ะ
บนบ้านได้ผลอยู่
บ้านไผ่ก็ไม่รู้
โอ้บ้านเขาให้บุญ
บ้านผู้ใดก็ไม่รู้
อยู่ฟังบุญติ
แม่น
บ้านเขาให้บุญ
นั่นแหละ
บ้านตะบุญ
ใช่พระอาจารย์บอกอยู่ตรงนี้ปลอดภัยโยม
เออ
ถ้าโยมจะมาใส่บาตรโยมก็มาใส่ตรงนี้นะ <laughs> มาเพราะทุกที่หนูจะเข้าไปวัดป่าไงแล้วหนูเข้าไม่ได้เมื่อเช้านี้ แล้วเจอเพื่อนเมื่อกี้นี้เพื่อนก็บอกว่าโยมมาใส่บาตรตรงนี้นะโยม <laughs> จ้าหนูก็เลยบอกจ้า
เย็นได้ตรงนี้ยัง
อ่ะคลิปนี้แค่นี้ก่อนเด้อ FC เด้อ ฝนจะตกแล้ว